สูตรเหยื่อผมก็จะมีหัวอาหารปลาดุกนะครับ และขนมปังป่น ลำ 2 กิโล ลำอ่อน ขนมปังครับ เทขนมปังผสม แล้วคลุกเคล้าให้ทั่ว ปั้นพอ ปั้นดูนะครับ พอนุ่มเหนียว วันนี้ผมเอาไปแค่สามถุงนะครับ ถุงละ 1 กิโล ครับ ออกเดินทางครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ นี่ครับ ถึงแล้วครับ หมายตกปลาของผมเอง เป็นหมายธรรมชาติ ลงเบ็ดก่อนนะครับ นั่งรอไม่นาน มาแล้วครับ แต้มแรก ปลาตะโกก ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ปลาก็ได้ประมาณ 4-5 กิโล จะมีปลาตะโกก ปลากระมัง